มาฮ่องกงรอบนี้ได้มาพักโรงแรม ห้า ดาวย่านจิมซาจุ่ย โรงแรม Mira Hotel ติดถนนนาธานทำเลดีมาก ใกล้แหล่งช้อปปิ้งร้านอาหาร แถมยังอยู่ติดกับดองกี้อีกด้วย แล้วก็ใกล้ เอ็ม ที อาร์ สถานีจิมซาจุ่ย จากสนามบินนั่งบัส เอ ยี่สิบเอ็ด มาลงหน้าโรงแรมได้เลย สะดวกมาก และนี่คือล็อบบี้ของโรงแรม กว้างมากสะอาดสุดๆ กลิ่นโรงแรมคือหอมเวอร์ ไปไปดูห้องพักกัน จองห้องพักแบบ city room นี่ห้องกว้าง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร เข้ามามุมซ้ายมือสุดก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ในตู้ก็จะมีไม้แขวนเสื้อเตารีดแล้วก็slipper ให้ ถัดจากตู้เสื้อผ้ามาก็จะเป็นอ่างล้างหน้า ส่วนเตียงนอนก็เป็น king size มีหมอนใหญ่ให้คนละสองใบเลย มีเก้าอี้ตัวใหญ่ให้นั่งเล่น แล้วก็มีมุมโต๊ะทำงานด้วย นี้มาดูใกล้ๆมุมโต๊ะทำงานมีโคมไฟแล้วก็มีปลั๊กให้พร้อมเลย ตู้เย็นอยู่ในตู้ใต้ทีวี มีกาน้ำร้อนให้ ในตู้เย็นก็มีเบียร์แล้วก็น้ำอัดลมแต่ไม่ฟรีนะ บนโต๊ะก็มีเป็นโซนขนมราคาก็ตามป้ายนี้เลย แต่ที่ฟรีก็คือน้ำเปล่าสองขวดนี้จ้ะ โรงแรมเขาเติมให้ทุกวัน หรือจะขอเพิ่มก็ได้พนักงานน่ารัก มาดูโซนห้องน้ำที่เป็นกระจกใสปิ๊ง ห้องน้ำแต่งด้วยหินอ่อนโทนสีเทาหรูหรา แยกส่วนแห้งส่วนเปียก มีแชมพูสบู่ครีมนวดให้ครบ เพื่อความ private เราก็กดสวิตช์ปิดม่านได้นะ นี่ไฮโซ ส่วน amenity ไม่ต้องพูดถึงให้เยอะจัดหนักจัดเต็ม มีทั้งแปรงสีฟันยาสีฟัน หวีที่ขัดตัว หมวกคลุมผมสำลี cotton bud แล้วก็ที่โกนหนวด แทบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย โลชั่นทาตัวก็มีให้ครบ ไดร์เป่าผมอยู่ในเก๊ะ แล้วก็เสื้อคลุมอาบน้ำ และที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าจะกินเพลินจนน้ำหนักขึ้น เพราะโรงแรมเขามีเครื่องชั่งน้ำหนักให้ด้วย ไงต้องมาซ้ำแล้วล่ะ